103เรามาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังของสดสักนิดครับคุณสมิงขาวครับเชิญครับ
แม่วันนี้ดูแล้วเนื้อตัวนี่น่ารักจริงๆนะครับ สดสกินเดียวยิมหรือว่าธานีนาคขนอม เกิดวันที่ 26 ธันวาคม 2521
ครับระฆังฮะ
สดสกินเดียวยิมหรือว่าปีศาจแดงนะครับ
เริ่มได้เลยครับ
รายนี้เป็นชาวนครศรีธรรมราชเกียรติประวัติก็เคยเป็นแชมป์มวยไทยในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทนะครับ
ยกที่หนึ่ง round one
ของราชดำเนินเป็นมวยที่สายตาเชิงชกเนี่ยโหเหลือเกินเลยปีศาจแดงหรือว่าสดสกินเดียวยิมวันนี้นะครับ แล้วก็แชมป์มวยสากลในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของเวทีลุมพินี ได้แชมป์สภามวยเอเชียรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์โดยชนะอันวินเฟลิซินดาเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2544 แล้วก็ป้องกันได้ 2 ครั้งโดยชนะอันเบิร์ตซีซ่า แล้วก็ครั้งล่าสุดชนะจูนแม็กซี่ป๊อก สรุปแล้วนี่ สดสกินเดียวยิมหรือว่าปีศาจแดงนะครับชกมาทั้งหมด 10 ครั้งไม่เคยแพ้ชนะคะแนน 6 แล้วก็น็อกเอา 4 ครั้งโดยข้อมูลนะครับมีจุรีมาศ ประชาสัมพันธ์และก็สถิติของบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น แล้วก็คุณนกตานีหรือว่าเชื้อชายนิรการจากหนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับ
ส่วนผู้ท้าชิงนั้น ริโต้แพนดิ้งนะครับมวยจากฟิลิปปินส์ต่อยสากลอาชีพมา 28 ครับชนะน็อก 8 ชนะคะแนน 13 แพ้น็อก 2 ครั้งครับแล้วก็แพ้คะแนน 3 เสมอ 2 ครั้ง คนหันหลังนะครับ กางเกงน้ำเงินแถบเขียวเลยครับซ้ายมือท่านผู้ชม มีดีกรีเป็นรองแชมป์อันดับ 3 ของ GAB หรือแก๊ปของฟิลิปปินส์
แล้ววันนี้นะครับน็อกใน 3 ยก ในห้างสกินเดียวนะครับคุณมนพสุวรรณดีก็น็อกใน 3 ยก น็อกใน 3 ยกมอบให้ 3,000 บาท 5 ยกมอบให้ 5,000 แล้วก็ภายใน 7 ยกมีรางวัลให้ถึง 10,000 บาทนะครับ แล้วก็มีทางสจ.อนุชิตโดนฮุกซ้ายของสดไปหมัดหนึ่ง แล้วก็สจ.อนุชิตทองรุจิโรจน์นะครับ ก็มีทั้งเชงซิมอิวแล้วก็เชงเชงอิวนะครับวันนี้จะมอบให้อีก 3,000 บาท
จากโคลิเซียมริวอารีนาภัตตาคารสไตล์โรงเบียร์ที่สวยที่สุดในเอเชียครับอยู่ริมถนนสุขุมวิทปากซอย 40 นะครับก็จะมีเงินสดมอบให้อีก 5,000 ถ้าหากว่าสดสามารถชนะน็อกได้ภายใน 3 ยก โหวตทายผลเข้ามาครับท่านผู้ชมครับซ้ายมือนั่นทายให้โหวตเข้ามาว่าสดจะเป็นผู้ชนะตรงกลางนั้นเสมอกันขวามือนั่นลิโต้แพนติ้งชนะนะครับมีของรางวัลมอบให้กับท่านมากมายครับ
สรุปแล้วที่ของเราในชกแค่ 10 ครั้งนะครับน็อกมา 4 ชนะคะแนน 6 แต่ว่าเกียรติประวัติในด้านมวยไทยนี่ไม่ต้องพูดถึง กระดูกชั่วโมงบินนี่โชคโชนเลยนะครับ ขนาดในช่วงนั้นนี่ขนาดชาญฤทธิ์นะครับชาญฤทธิ์สิทธิ์โอที่ว่าดังๆแน่ๆ หรือว่ามวยระดับเงินแสนนี่ต้องชกกับ ปีศาจแดงนะครับกอกุมารนนท์วันนี้มาเป็นสดสกินเดียวยิม ชกมาแค่ 10 ครั้ง ส่วนคู่ชกคือแพนดิ้งลิโต้แพนดิ้ง ชกมาทั้งหมด 28 ครั้งมากระดูกชั่วโมงบินนี่ไม่ต้องห่วงเลย ฉะนั้นเยอะแต่ว่ารูปร่างช่วงชกของมาสั้นๆนะครับ เป็นมวยที่เราดูรอติดตามนะครับว่าอนาคตข้างหน้าของสดสกินเดียวยิม จะขยับโรคคว้าแชมป์ในรุ่น ซุปเปอร์นะครับ ซูเปอร์ฟลายเวทหรือว่าจูเนียร์แบนตัมเวท
คนต่างโดนนะครับเราก็โดนแต่ว่า ผู้ท้าชิงนั้นโดนหนักกว่าครับขอบคุณเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทยดร.พรชัยอรัญญการนนท์วิทยาลัยทองสุขในห้างสุจินเอื้อบุญญนันท์ห้างขยาตราเสือ11ตัวและก็ต้องขอบคุณคุณจำเริญตาลพล บริษัท MTech Pro ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ติดตั้งไมโครเวฟเพื่อส่งสัญญาณในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ขอบคุณครับ
มาชมกันต่อยก2นะครับขณะนี้ช่อง7สีร่วมกับ HDD Boxing Promotion โดยคุณวิรัตวชิรรัตนวงศ์ แล้วก็มีคุณธเนศแสงแก้วนะครับดำเนินการถ่ายทอดสด โดยมีปิยรัตน์วชิรรัตนวงศ์หรือว่าเสียตังค์ วันนี้เป็นโปรโมเตอร์นะครับเป็นโปรโมเตอร์ป้ายแดงแกะกล่องเลยวันนี้ มาดูคู่นี้นะครับ ป้องกันแชมป์ของ ABC ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทหรือว่าซูเปอร์ฟลายเวทนะครับ
รีบ
ลิโต้แพนดิ้ง กระดูกแข็งชกมาเยอะ แต่ว่าสดสกินเดียวยิมหรือว่าปีศาจแดงนี่ไม่ต้องห่วง เรื่องฝีมือเชิงชกโครงสร้างนี่เหลือรับประทานเลยนะครับ มาฝีมือเชิงชกนี่มีหมัดหน้าคอยรบกวนไว้อีก แล้ววันนี้นะครับมาที่ปอกุ้งเผาอุดมสุขเลยทีเดียว ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดแล้วก็คืนนี้นะครับมีเป้ไฮร็อก ที่อุดมสุขสุขุมวิท103นะครับ
ยกที่2นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ ช่วงที่นักมวย หันหน้า ไปทางพระอาทิตย์ก็แสงแดดจะจ้าแล้วครับจะเข้าตาก็เป็นปัญหาครับนักมวยจะต้องใช้ ไหวพริบของตัวเองนั้นเพื่อหลบแสงที่เข้าตาให้ได้ รีบโบทายผลเข้ามานะครับซ้ายมือนั่นทายเข้ามาท่านที่โชคดี จะได้รับสร้อยคอทองคำหนัก1บาทจากบริษัทปอกุ้งเผา2เส้นนะครับเครื่องเล่น VCD MP3 Riona 2รางวัลพัดลม Accord Super Tower Fan 2รางวัล บัตรรับประทานอาหารปอกุ้งเผารัชดามูลค่า 2,000 บาทจำนวน5รางวัล บัตรเข้าชมคาบาเร่มูลค่า 3,000 บาทจำนวน5รางวัลและก็เสื้อแจ็คเก็ต Infotel 10 รางวัลและกระเป๋าจาก Infotel อีก10รางวัลครับโหวตทายผลเข้ามาครับ
มาชมกันบนเวทีนะครับแม่มองดู ลีลาการชกของสดสกินเดียวยิมและน่ารัก ต้องมองข้ามช็อตไปแล้วนะครับ เพราะว่าเชิงชก รูปร่างฝีมือและอายุไม่เยอะด้วยนะครับอายุก็ไม่มาก เป็นมวยที่น่าติดตามนะครับเด็กคนนี้ เป็นนักมวยจากนครศรีธรรมราชโอ้โหขวาหมัดนี่สั้นๆ รูปร่างดีเหลือเกินแล้วก็เชิงก็ดีด้วยนะครับ
สดหรือปีศาจแดงนั้นต่อยมวยไทยมาเยอะนะครับ ได้กระดูกไปจากมวยไทยมากมายเหลือเกินครับใกล้หมดยกแล้วครับ ยกที่2ครับ ซ้ายสั้นๆแล้วจิ้มด้วยฮุกขวาอีกหมัดหนึ่งขอบคุณคุณมานพสุวรรณดีประธานกรรมการโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์ลาดพร้าวท่านที่ต้องการเครื่องจักรผลิตยา สั่งตรงได้ที่แหลมทองการแพทย์ลาดพร้าวนะครับยาขมยาเขียวตราใบหอแก้วร้อนในกระหายน้ำยาหมองน้ำสมุนไพรเชงเชงอิ้ว
แล้วในวันนี้นะครับน็อกใน3ยกก็ ในห้างมานพนะครับจากในห้างสกินเดียวมอบ 3,000 บาทเชงเซมอิวเชงเชงอิวสจอนุชิตทองรุจิโรจน์ก็อีก 3,000 บาท แล้วก็ โรงเบียร์นะครับโคลิเซียม บาริว ริวอารีนานะครับมหัศจรรย์บันเทิงเหนือจินตนาการบนถนนสุขุมวิทปากซอย 40 มอบอีก 5,000 บาทน็อกใน 5 ยกบนเวทียก 3 ตอนนี้ มาดูว่าสดสกินเดียวยิมนะครับ มาชกแล้ว ดูแล้ว มีอนาคตใช้ได้ทีเดียวแต่มาดูว่าวันนี้นะครับลิโต้แพนดิ้ง นักมวยจาก ประเทศฟิลิปปินส์ มีน็อกมา2คือแพ้น็อก2นะครับ แพ้คะแนน3มีเสมอ2ชกมา28ครั้งนอกนั้นก็ชนะรวด
พูดถึง สถิติของ ริโต้แพนดิ้งนั้นเหนือกว่าสดนะครับต่อยสากลสดนั้นต่อยสากลอาชีพไม่เยอะ มวยไทยนั้นไม่ต้องห่วง กรรมการระดมนะครับ จากเวทีมวยลุมพินี แล้ววันนี้ออกหมัดขวาดีครับสด ขวาสั้นๆนั้นออกได้ดี ระยะใกล้
มาหมัดหน้านี่สวยจริงๆมาฮุกซ้ายต่อยพุงอีกหมัดหนึ่ง ขวายัง ตอนนี้ขวาเก็บไว้อย่างเดียวนะครับสดสกินเดียวยิมหมัดหน้าคอยกระแทกไปเรื่อย เป็นหมัดที่ต่อยแบบสะสมนี่ขวาสั้นๆลิโต้แพนดิ้งหันมาแรก มาชกแล้ว ดูแล้วนะโอ้โหศีรษะชนกันนะครับ
แตกหรือเปล่าครับแม่ ลิโต้แพนดิ้งนั้น คงจะ ไม่ใช่ลูกเจตนาอะไรครับต่างคนต่างก้มเข้าไปต่อยกันแล้วก็ชนกันอย่างแรง ต้องเบือนหน้าหนีออกมาเลยครับ
ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าลิโต้แพนดิ้งนี่สั้นกว่า
เอาละครับสู้กันต่อครับ
ต้องชกระยะใกล้ดูโดนขวาของสดหมัดหนึ่งลูกนี้เต็มหมัดเลย หมัดหน้ารบกวนอีกหน้าหมัดซ้ายเป็นหมัดกระแทกที่ชกแล้ว เข้าตาจริงๆคือสดสกินเดียวยิม
แพนดิ้งก็รวดเร็วใช้ได้นะครับ ตรงหมัดนี้สวยครับ ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการจากบริษัททวินสเปเชียลจำกัด อุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิดนึกถึงทวิน คุณไพศาลเวชพงษาหังหยาตราเสือดาว สายพ่นยายูชิกาวะคุ้มค่าทนทาน ไม้อัดบล็อกบอร์ด สวยทุกแผ่น ยาหม่องตราถ้วยทอง พกพาทาถูสูดดม มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว
มาชมกันต่อยก 4 บนเวที สดสกินเดียวยิมแชมป์ของ ABC นะครับ ในรุ่น จูเนียร์แบนตัมเวทหรือว่าซุปเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์ มาดูชกรูปร่างโครงสร้างอายุตอนนี้ย่าง 24 เท่านั้น แล้ววันนี้น็อกนะครับ นอกจากสกินเดียวมอบให้ทั้ง 3,000 5,000 และมีทั้ง 10,000 ด้วยนะครับ แล้วก็เชงเซมอิวและเชงเชงอิว มีอีก 3,000 บาท แล้วก็ทั้งปอกุ้งเผา คุณปัญญาทองไทยมีสร้อยคอทองคำให้อีกหนึ่งเส้น มาดูบนเวทีท่านน็อกได้วันนี้ เร่งแล้ว สดเน้นเน้นเนื้อเนื้อแรกเลยมาต่อยแล้วเข้าเป้าเข้าตากรรมการจริงๆ
ขวาตรงของสดเมื่อสักครู่นี้3หมัดเน้นๆเลยครับแต่ว่ายังอยู่ครับ ลิโต้แพนดิ้งยังอยู่ครับ3หมัดนั้นโดนหนักๆไปแล้ว
มาชกแล้ว ดูแล้ว น่าติดตามชมจริงๆ สายตาดีเชิงดีแล้วก็โครงสร้างรูปร่างดีด้วย เป็นมวยที่ออกหมัดได้ชัดๆแล้วออกได้สั้นๆแคบๆด้วยนะครับ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านๆมานี่อย่างมวย มีหมัดหน้าคอยรบกวนนี่หลายๆคน เป็นนักมวยที่ชกแล้วมีเสน่ห์มากเลยทีเดียว
สังเกตว่าขวาตรงของสดวันนี้ ต่อยได้แม่นแล้วครับน้ำหนักดี เรายังไม่เห็นลิโต้แพนดิ้งนะครับว่าหมัดเด็ด ที่เรียกว่าหนักๆหมัดไหนครับ
มา ดูสีหน้าแววตาและก็ลีลาของสด มุ่งมั่นจริงๆ อ้าวลิโต้แพ้
ลูกนี้ ผลักนะครับ เป็นจังหวะที่ต่อยแล้ว ดึงแขนกลับมาเป็นลักษณะงอแขนก็เป็นลักษณะผลักกรรมการเตือนแล้วครับกรรมการระดมเตือน
มาดูกันต่อนะครับ วันนี้ก็กางเกงนะครับจากทวินสเปเชียล โดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ นี่แรกเลย แม่นักมวย ฟิลิปปินส์รายนี้นะครับลิโต้แพนดิ้ง สั้นกว่านี่ชกยากเข้าแรกก็โดนแต่ของเรานี่ไม่หลวมด้วยไม่ละหลวมชกแบบรัดกุม
เมื่อสักครู่นี้เห็นนะครับว่าฮุกซ้ายของ ลิโต้แพนดิ้งเลยครับค่อนข้างหนัก ภาพช้ายก4นะครับนี่แหละครับขวาตรงครับ น้ำหนักได้เลยครับ2หมัดครับ แล้วก็โดนอีกหมัดหนึ่งทีหลังครับขอบคุณคุณสวัสดิ์พงษ์วัชรารักษ์ทัวมันลิมงตราเจดีคู่คุณวัชระคุรุเวศวิทยาบริษัท RFC อุปกรณ์ไฟฟ้าโรงงานฮีตเตอร์ความร้อนและก็ขอบคุณคุณจำเริญตาลพล บริษัท MTech Pro ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ติดตั้งไมโครเวฟเพื่อส่งสัญญาณในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ขอบพระคุณครับ
มาชมกันต่อยก 5 นะครับ ถึงครึ่งทางแล้ว วันนี้คุณมนตรีนะครับวีรประวัติ จากเดลินิวก็ มาชมในศึกปอกุ้งเผาถล่มบัลลังก์โลกที่นี่ด้วยนะครับ ก็
แฟนๆของเป้ไฮร็อกนะครับวันนี้เป้ไฮร็อก โชว์คอนเสิร์ตที่นี่ครับ ที่ปอกุ้งเผาอุดมสุข บางนาครับสุขุมวิท103
มาดูชกแล้ว น่ารักจริงๆ คือโครงสร้างดีแล้วมาเหงื่อนี่เป็น ใสเป็นเม็ดเลยนะครับ สดสกินเดียวยิมรั่วปีศาจแดง หมัดหน้าคอยรบกวนไว้เรื่อย ลิโต้แพนดิ้งนี่เข้ายากเหลือเกิน สดนี่ถ้าบอกว่า ไม่มั่นใจนี่ขวาไม่ออก หมัดหน้าคอยแต่งไปเรื่อยแล้วก็ขวาคอยตาม เริ่มท้อแล้วนะครับลิโต้แพนดิ้งยกนี้ยก 5แม่แฟนมวยที่ชมอยู่ในปอกุ้งเผาอุดมสุข103เร่งเลยนะครับบอกว่าให้น็อกให้ได้ด้วย น็อกได้ยกนี้มีรางวัลเป็นหมื่นเลยนะครับ มาขวาหมัดนี้ยังไม่เต็มหมัด
อากาศร้อนๆอย่างนี้ครับ เร่งมากก็ปลายๆถ้าหากว่าชกกัน ยืด ระยะยาวๆออกไปแล้ว ต้องระวังด้วยครับ ลิโต้แพนดิ้งถือโอกาสกอดแพ็คเลยครับ
มาชุดนี้ชุดใหญ่เลยนะครับ โดนไป 4-5 หมัด ใส่สูตรเต็มๆเลย แต่ยังไม่ลง มาดูแววตานี่ ชกแล้วมุ่งมั่นจริงๆ สดสกินเดียวยิมรั่วปีศาจแดง หมัดหน้านี่ออกแล้วได้ผลเลยนะครับ ออกตะละหมัดตะละหมัดนี่เข้าตากรรมการจริงๆ
นี่เป็นการป้องกันแชมป์ ครั้งที่ 3 ของสดนะครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท115 ปอนด์ ของสภามวยแห่งเอเชียหรือ ABC สถาบันใหญ่ก็สภามวยโลกครับ WBC บวกกันแล้วครับ ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าแพนดิ้งก็สวนแรงเหมือนกัน
ไปจะหมดยกที่ 5 แล้วนะครับ ของเรานี่ยัง กำลังดูอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยหมดยก
ภาพช้าครับยก 5 ขวาตรงแต่ว่า เป็นปลายหมัดไปนิดครับแต่ว่าหมัดหลังนี่ใกล้แล้วก็ต่อยได้ ได้เรียกว่าได้ชัดๆจะๆครับ วันนี้วันที่1ครับต้นเดือนแล้วครับท่านที่ต้องการจะรับทานอาหารซีฟู้ดก็ขอเชิญครับที่นี่ครับปอกุ้งเผาอุดมสุขบางนาสุขุมวิท103หรือที่ปอกุ้งเผารัชดาหรือที่ปอกุ้งเผาบึงรัตนาธิเบศรครับสำหรับท่านที่มีฝีมือในเชิงตกกุ้งกล้ามกรามกุ้งแม่น้ำนะครับลด 50% ครับ ศึกเพชรยินดีขอเชิญชมศึกแซมสันป้องกันแชมป์ WBF นะครับเป็นไฟต์อำลาของแซมสัน เป็นการป้องกันครั้งที่ 38 ครับจากขอนแก่นนะครับวันที่ 19 เมษายนครับหลังสงกรานต์ครับนัดอำลาสังเวียนของแซมสันช่องเจ็ดสีจะถ่ายทอดสด 3 ชั่วโมงครับ
มาชมบนเวทีนะครับขณะในช่อง7สีร่วมกับ PTD Boxing Promotion โดยคุณวิรัต วชิรรัตนวงศ์และก็คุณธเนศแสงแก้วนะครับดำเนินการถ่ายทอดสด ในศึกปอกุ้งเผาถล่มบัลลังก์โลก ที่ปอกุ้งเผานะครับ อยู่ที่อุดมสุขสุขุมวิท103วันนี้ก็มีทั้งคุณปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์หรือว่าเสียตังเป็นโปรโมเตอร์ วันนี้โคลิเซียมริวอารีนาภัตตาคารสไตล์โรงเบียร์ที่สวยที่สุดในเอเชีย ริมถนนสุขุมวิทนะครับปากซอย 40 แล้วก็พฤหัสที่ 21 มีนาคมพบคอนเสิร์ตวงนูโวเต็มรูปแบบ บนเวทีแม่ตอนนี้แฟนแม่อยากให้น็อกเหลือเกิน มาดูแล้วชก คือต้อนเลยนะครับ
ก็ฟอร์มของสดในฐานะที่เป็นเจ้าของเข็มขัดวันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ หมัดขวานั้น ประสิทธิภาพใช้ได้ครับ ต้องกอดแล้วครับ กรรมการระดมเตือนนะครับเตือนให้ระวังศีรษะ
มวยอย่าง สดสกินเดียวยิม เพิ่มเน้นลูกหนักนิดนึง ความเร็วใช้ตาเชิง รัดกุมใช้ได้แล้ว แต่ว่าต้องเพิ่มลูกหนัก แล้วก็เรื่องพละกำลังนะครับระยะยาวๆขวาหมัดนี้บวกเข้าไป ลิโต้แพนดิ้งมุดเลยเข้ากอด
ไม่ทราบว่าโดนซอกคอหรือว่าโดนกรามนะครับแต่ว่ายังอยู่ครับ ยังไม่แสดงอาการอะไรให้เห็นว่าโดนแล้วจะไปง่ายๆครับสำหรับลิโต้แพนดิ้ง เมื่อสักครู่ที่โดนเต็มๆครับกรรมการเตือนอีกแล้วครับ เตือนให้ระวังหัวระวังศีรษะนะครับ
สดต่อยเนี่ยหมัดขวาอีกหมัดหนึ่งแรกนะครับต้องระมัดระวังเหมือนกัน เพราะว่ามีลูกเสี่ยงลิโต้แพนดิ้ง มีฮึดแรกมาเป็นระยะมีเถียงตลอด ฮุกซ้ายตัดลำตัวของสด สดกะเก็บให้ได้เลยขวาเป้าใหญ่เล่นล่างนะครับต่อยลำตัว ทำท่างอเป็นปอกุ้งเผาอุดมสุข103วันนี้จัดที่นี่นะครับ
ดู กรรมการเตือนตัดคะแนนเลยครับ
กรรมการระดม
เพราะว่าเตือนเรื่องก้มต่ำหลายครั้งหมดยกพอดีครับถูกตัด ภาพช้ายก6ครับยับซ้ายต่างคนต่างยับแต่ว่าสุดท้ายนั้นช่วงปลายยกกรรมการเตือน2ครั้งแล้วครั้งที่3ก็เลยตัดคะแนนผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์คือ ริโต้แพนดิ้งไป1คะแนนครับวันนี้ที่ ปอกุ้งเผาอุดมสุขบางนา103ตรงนี้แหละครับ มีคอนเสิร์ตของเป้ไฮร็อก22ก็ พบกับเป้ไฮร็อกอีกครั้งครับส่วนวันที่15มีนานั้นพบกับแช่มแช่มรำ ส่วนที่ ปอกุ้งเผารัชดาครับ วันที่7นั้นอิทธิพลางกูลครับแล้วก็ ที่ปอกุ้งเผารัตนาธิเบศรก็มีคอนเสิร์ตเกือบทุกวันครับ
มาชมกันต่อในยกที่ 7 วันนี้ก็คุณปัญญาทองไทยนะครับ หรือว่าเสียเปียก วันนี้มานั่งชมเลยนะครับเป็นประธานในการจัดการแข่งขันเจ้าของปอกุ้งเผา คุณปัญญาทองไทยในเรื่องของหัวใจนี่ไม่ต้องห่วง เรียกว่าสนับสนุนกันมาตลอดเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจัดทั้งที่รัชดาก็หลายครั้งแล้วปอกุ้งเผาวันนี้มาจัดที่ ปอกุ้งเผาอุดมสุขสุขุมวิท103นะครับ วันนี้น็อกในยกนี้ 10,000 เลยนะครับสกินเดียวของในห้างมานพแหลมทองการแพทย์ แล้วก็ปอกุ้งเผารัชดาคาบาเร่นี่มีบัตรเข้าชมบัตรรับประทานอาหารมูลค่าอีก 12,000 บาท
ดูว่า
โอ้โหขวาหมัดนี่เต็มหมัดเลยนะครับแต่งหมัดเต็มๆเลยนะครับมาสดสกินเดียวยิมหมัดนี่เต็มๆเลยแต่ว่าลิโต้แพนดิ้งนี่เฉยเลย
ร่างกายดีนะครับแพนดิ้ง โดนเยอะแล้วครับตั้งแต่ยก3เป็นต้นมา แล้วก็มาถึงขณะนี้นั้น7ยกแล้วกำหนดไว้12ยกนะครับ ต้องต่อยกัน12ยก เกินครึ่งทางแล้วครับ ดูเหมือนว่าสดสกินเดียวยิมนั้นจะควบคุมการชกเอาไว้ได้เกือบหมดแล้วนะครับมีอีกลูกหนึ่งที่ต้องระวังก็คือระยะประชิด ช่วงที่เข้าไปต่อยครับต่อยขวาจะเจอฮุกซ้ายของแพนดิ้ง แต่ว่าแพนดิ้งนั้นโอกาสออกหมัดนั้นน้อยลง
แม่วันนี้เห็นสดสกินเดียวยิมโชว์ฟอร์มแล้วชกแล้วเข้าตาจริงๆ แต่ว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าลิโต้แพนดิ้งยังมีฤทธิ์และมีเถียงตลอด แต่ว่าหมัดหน้าของเรานี่ทำงานได้ผลเลย หมัดหน้าเป็นหมัดกระแทกคอยรบกวนและหมัดหลังนี่แน่นอนนะครับแต่งออกตะละหมัดตะละหมัดนี่ เข้าเป้าอยู่ตลอดเวลาคือสดสกินเดียวยิมหรือว่าปีศาจแดงนะครับน่าติดตามเด็กคนนี้มากเลยทีเดียวอายุตอนนี้ย่าง 24 ปีเท่านั้นจากนครศรีธรรมราชนะครับ
จังหวะบวกของริโต้แพนดิ้งนั้น 1-2 ต่อยได้ดีนะครับแต่ว่าเขาออกหมัดน้อยเท่านั้นเองครับ หมดยก ภาพช้ายก7นะครับ1แล้ว2ขวาตรงเข้าไปครับ
มวยคู่นี้ชกกันใน 10 ยกนะครับ
ขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทรีเจนซี่บรันดีไทยจำกัดโคมนีออนเซทรอนิกส์จากแลมตัน ไม่ใช้ทั้งบัลลาสและสตาร์เตอร์
มาชมกันต่อนะครับในยกที่ 8 วันนี้ก็แรงเยอะนะครับแรงเยอะ ก็เสริมพลังให้กับนักมวยเลยทีเดียว วันนี้ดูเชิงแล้ว สดสกินเดียวยิ้มนะครับมาร่างกายดีเหลือเกินเพราะว่ามีแรงเยอะสนับสนุนเต็มที่ด้วยนะครับ ดูแต่ละหมัดแต่ละหมัดของ สดที่ออกมาแล้วนี่ต้องยอมรับเลยชกวันนี้น่ารักจริงๆหมัดหน้านี่แม่นจริงๆนะครับคอยรบกวนและหมัดหลังเป็นหมัดที่บวกและแต่งด้วย แต่ว่าประมาทไม่ได้ลิโต้แพนดิ้งมีสวนมีแลกและมีเถียง สด เปิดเกมต้อนเลยนะครับตอนทุกมุมแต่ว่าลิโต้แพนดิ้งไม่อยู่ในสามเหลี่ยมไม่ยอมอยู่ในมุมอับโอ้โหขวาหมัดนี้ ขวาอีกหมัดหนึ่งเน้นๆและเลือกเป้าเลยนะครับ
ถ้าหากว่าสดไม่รีบร้อนนะครับ ต่อยสไตล์นี้ไปเรื่อยๆครับไม่รีบร้อนไม่ผลีผลาม ไม่ละหลวมมาก คิดว่าวันนี้ การป้องกันตำแหน่งของเขานั้นจะสมบูรณ์แบบมากขึ้น เพราะว่า ไม่มีความกดดันใดๆแล้วนะครับต่อยลักษณะนี้แล้ว ต่อยเก็บคะแนนไปเรื่อยๆก็ไม่จำเป็นจะต้อง แลก
แม่ ดูชกแล้วนี่ต้องยอมรับเลย ไม่บูมบามไม่ผลีผลาม แม้กระทั่งแต่ละหมัดแต่ละหมัดนี่โดนเต็มเต็มทุกหมัดนี่ขวาหมัดนี้อีกหมัดหนึ่งของสด ส่งจนกระทั่งลิโต้แพนดิ้งแต่ว่าต้องยอมรับเป็นจอมทรหดอีกคนหนึ่ง ของนักมวยจากประเทศฟิลิปปินส์ เพราะว่ากระดูกชั่วโมงบินนี่ ชกมานอกเหนือจากมวยสมัครเล่นแล้วชกอาชีพใน28 ครั้ง มาหมัดขวาอีกหมัดหนึ่งของเราใน10 ครั้งน็อกมา4ชนะคะแนน6
8 ยกที่ผ่านมานั้นแพนดิ้งโดนเยอะแล้วนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายของเขาค่อนข้างดีฟิตถึงครับ ก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนไหว แล้วก็มีบางครั้งบางจังหวะนั้น มีสวน 1-2 เหมือนกัน
ดู
ได้รับข้อมูลล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ลีลาการชก
มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดตังคราชานั้นอนุมัติให้ชกแค่10 ยกครับไม่ใช่12 ยกนะครับต้องขอเรียนให้ทราบอีกครั้งครับ
มาดูบนเวทีกันต่อ มาหมัดหน้ารบกวน ขวาบวก เน้นและเลือกเป้าเลย ไม่กลัวเลยมาสดขวาอีกหมัดหนึ่ง ต่อยและรัดกุมอนาคตไป
ภาพช้ายก8นะครับ ยับซ้ายแล้วก็เสียหลัก เป็นจังหวะที่สดไล่แล้วก็ ขวาไม่โดนครับจะเจอฮุกซ้ายเต็มๆขอบคุณบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน บริษัทแชมป์ไทยเครื่องดื่มจำกัดผู้ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเมื่อสักครู่นี้มีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นเล็กน้อยครับก็ขอรายงานสภาพการชกของสดในยกที่ 9 ก็ไล่ถลุง แพนดิ้งเกือบจะไปไม่ไปแหละนะครับแล้วก็เลยเป็นยกสุดท้ายของการป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 3 ของสดนะครับ
แม่ยก9นี่โดนเยอะเลยนะครับ แล้วก็คิวของช่องเจ็ดสีที่จะถ่ายทอดสด ในศึกซุปเปอร์แชมป์ปูนนกอินทรีนะครับ ในวันที่ 7 ที่ตลาดเทศบาลเมืองบางบัวทองรายการนี้มีประมวลศักดิ์โพสุวรรณป้องกันกับ แล้วก็มีทั้งสดนะครับปูนนกอินทรีด้วยรายการนี้จะถ่ายทอดสดในช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นในวันที่ 7 มีนาคมที่ตลาดเทศบาลเมืองบางบัวทอง
ครับแล้วก็มาชมยกสุดท้ายครับ เราเรียนว่ายกที่ 9 ที่ผ่านมาสดก็ต่อยสไตล์อย่างนี้ครับในขณะที่ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์คือริโต้แพนดิ้งนั้นก็เกือบจะไปอยู่แล้วครับ
วันนี้ชกต้องยอมรับจริงๆ
เรื่อง
ทั้งหมัดหน้าหมัดหลังและรัดกุมด้วยแม่ ยก 9นี่ทำท่าจะเลิก แฟน เร่งเลย แฟนเชียร์บอกว่าให้น็อกให้ได้ สดไม่มียั้งเลยเดินตลอด ทุกอย่างนี่ ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้หมดแล้ว
กลางยกที่ 9 ครับยกที่ผ่านมาซึ่งมีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นนั้นริโต้แพนดิ้งนั้นโดนหมัดแตกที่บริเวณหางคิ้วด้านขวานะครับ บริเวณหางคิ้วด้านขวาของแพนดิ้งนั้นแตกเลือดไหลเป็นทางลงมา
ของเรานี่แม่ ต้องยอมรับเลย ชกและพัฒนาขึ้นไปเยอะ แค่10 ครั้งอายุแค่ย่าง24จากนครศรีธรรมราช สดสกินเดียวยิมหรือว่าปีศาจแดงกอกุมารนนท์ น่าติดตามจับตาดู เด็กทางใต้คนนี้คือสดสกินเดียวยิม ชกมาแค่10 ครั้งในแบบสากล ทำท่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับลิโต้แพนดิ้งแต่ว่า โดน เหวี่ยงล้มลูกนี้ไม่เป็นไรไม่นับ แลกแล้ว หันมาแลกด้วย สดกะน็อกให้ได้ด้วยมา 1-2 เข้าไป
เป้า
ฮุกซ้ายอีกหมัดหนึ่งเน้นและย้ำลิโต้แพนดิ้งเข่าอ่อนเลย
เป้าหมาย
กรรมการผู้ห้ามระดมนะบางชามนับแล้ว3ไป ไล่ให้สดเข้ามุมก่อน4 5 6แล้ว7แล้วครับ 8แล้วนับ8สู้ต่อนะเอา มาดูว่าของเรา มาชกแล้วใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ ป้องกันแชมป์ในรุ่น ซุปเปอร์ฟลายเวท110หมดยกสุดท้ายนะครับ
หมดยกสุดท้าย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับไปชมโฆษณาสักครู่เดียวก่อนนะครับ
เสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับ สิ้น สกินเดียว
ชมภาพช้านะครับยกสุดท้ายครับ จิ้มขวาครับ ก็เกือบจะไปอยู่แล้วแหละครับสำหรับแพนดิ้งแต่ว่าหัวใจใช้ได้ครับ เป็นนักสู้ที่หัวใจดีครับไม่ยอมง่ายๆถึงแม้ว่าจะโดนตั้งแต่ยก3เป็นต้นมา ยก9นั้นโดนหนักแล้วแหละครับ แล้วก็มาเจอยกที่10ก็ยังประคองตัวจนได้แต่ว่าถูกนับ8ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาครับเพื่อลุ้นคะแนนกันนะครับ